เนื้อหาของเราในวันนี้นะครับจะขอพูดถึงดาราฮ่องกงคนหนึ่งครับที่ไม่ใช่ดีกรีพระเอก และก็ไม่ใช่ดีกรีระดับซูเปอร์สตาร์แบบจตุรเทพอะไรแบบนั้นครับผมกำลังจะพูดถึงนักแสดงที่มีชื่อว่าอู๋ม่งต๊ะนั่นเองครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Film History 101 นะครับดำเนินรายการโดยผมจีน Viewfinder คนเดิมนะครับต้องขออภัยไว้สักนิดหนึ่งนะครับกับการที่รายการ Film History 101 ของเรา ห่างหายไปนานเหลือเกินครับกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับวงการภาพยนตร์ครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นฉากประวัติศาสตร์หรือว่าอะไรที่มันใหญ่โตนะครับทุกเรื่องครับที่ถูกบันทึกเอาไว้แล้วก็น่าสนใจครับเราจะนำมาเล่าให้ฟังกันในรายการ Film History 101 ครับโดยรูปแบบของรายการจะออกอากาศเป็น2ลักษณะนะครับลักษณะแรกก็คือพอดแคสต์ครับทางพอดแคสต์ Scoop Viewfinder ในลักษณะของเสียงครับใครอยากฟังก่อนต้องฟังพอดแคสต์นะครับเพราะว่าไม่มีอะไรซับซ้อนครับผลิตง่ายและสามารถลงได้ก่อนครับแต่ในลักษณะคลิปครับเราจะถูกอัปโหลดลงใน YouTube Channel Scoop Viewfinder เหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะมีระยะเวลาห่างจากตอนที่พอดแคสต์ลงพอสมควรนะครับใครสะดวกจะรับชมใน Scoop Viewfinder ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่บอกไว้ตลอดครับว่า Film History 101 ของเราไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องใหญ่โตครับเราพูดในเรื่องของดาราที่บางทีอาจจะไม่ใช่ดาราระดับซูเปอร์สตาร์ที่เป็นพระเอกนางเอกหรือว่าค่าตัวมหาศาลอะไรนะครับเราพูดได้หมดครับมีประเด็นน่าสนใจเราเอามาเล่าให้ฟังแน่นอนครับและสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับจะขอพูดถึงดาราฮ่องกงคนหนึ่งครับที่ไม่ใช่ดีกรีพระเอก และก็ไม่ใช่ดีกรีระดับซูเปอร์สตาร์แบบจตุรเทพอะไรแบบนั้นครับผมกำลังจะพูดถึงนักแสดงที่มีชื่อว่าอู๋ม่งต๊ะนั่นเองครับ ใครเป็นคอหนังฮ่องกงน่าจะรู้จักแกดีครับสำหรับอู๋ม่งต๊ะนะครับเพราะว่าแกเป็นตัวประกอบแล้วก็เป็นดาราที่เรียกว่าเป็นลูกคู่ของซูเปอร์สตาร์อย่างโจวซิงฉือมาโดยตลอดครับเรียกว่ามีโจวซิงฉือที่ไหนมีอู๋ม่งต๊ะที่นั่นตลอดเวลาครับกระทั่งหนังช่วงหลังๆของโจวซิงฉือนะครับเมื่อห่างหายหน้าตาของอู๋ม่งต๊ะไปเนี่ยผมว่าหลายๆคนก็รู้สึกแปลกๆครับว่าแม่วันที่โจวซิงฉือไม่มีอู๋ม่งต๊ะเนี่ยมันก็ดูไม่เต็มที่เหมือนกันนะแต่เรื่องราวของอู๋ม่งต๊ะในวันนี้นะครับประวัติศาสตร์ของแกในวันนี้เนี่ยที่จะนำมาเล่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับโจซิงฉือนะครับแต่เกี่ยวกับดาราระดับซูเปอร์สตาร์อีกหนึ่งท่านนั่นก็คือโจวเหวินฟะนั่นเองครับ อูม่งต๊ะกับโจวเหวินฟะเกี่ยวข้องกันยังไง เบื้องต้นเนี่ยทั้งสองคนเป็นนักเรียนการแสดงอยู่ที่ tvb ทั้งคู่ครับ แล้วก็รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยที่เป็นนักเรียน โด่งดังขึ้นมาในยุคสมัยที่ใกล้เคียงกัน โอเคอูม่งต๊ะอาจจะไม่ดังมาก แต่โจวเหวินฟะดังระดับซูเปอร์สตาร์ไปเลย ทั้งสองคนมีความสัมพันธ์กันในลักษณะที่ว่าอูม่งต๊ะเคยเอ่ยปากครับว่าโจวเหวินฟะคือคนที่ผมเคยเกลียดที่สุดในโลก อะไรทำให้อูม่งต๊ะรู้สึกเกลียดโจวเหวินฟะได้ขนาดนั้นเนี่ย เราลองมาฟังเรื่องของแกกันครับ ตัวอูม่งต๊ะอย่างที่เห็นถึงแม้ว่าจะมีผลงานอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ดังระดับว่าข้ามฟ้ามาดังถึงเมืองไทยแล้วครับ เรามีนักพากย์เรามีอาเกียงพากย์เป็นเสียงอูม่งต๊ะที่เราเองยังจำเสียงแกได้เลยครับ แต่ต้องบอกว่าในเรื่องของชีวิตส่วนตัวของอูม่งต๊ะเองต้องบอกว่าแกจัดการได้ไม่ค่อยดีครับ ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าแกมีครอบครัวที่ใหญ่นะครับ แล้วมีตัวแกเองต้องหาเลี้ยงอยู่คนเดียว แถมสมัยหนุ่มๆเนี่ยพฤติกรรมของอูม่งต๊ะไม่ค่อยดีครับ ปัญหาชีวิตเนี่ยเยอะถึงระดับที่ตัวเองเคยเอ่ยปากเลยว่าผมน่ะเคยเกือบจะฆ่าตัวตายมาแล้วอะไรแบบนั้นเลยครับ เส้นทางสายนักแสดงของอูม่งต๊ะนะครับเริ่มต้นตั้งแต่สมัยแกเป็นนักเรียนการแสดงของ tvb ครับแต่ว่าด้วยหน้าตาของแกเนี่ยไม่ได้หล่อเหลาระดับพระเอกนะครับฉะนั้นตัวแกเองรู้ดีเรื่องนี้ว่ายังไงชื่อของแกก็ไม่สามารถแจ้งเกิดในฐานะพระเอกหรือว่านักแสดงนำได้ครับแต่ไม่เป็นพระเอกก็ดีครับเป็นดาราสมทบก็ดีเพราะว่างานจะมีอย่างสม่ำเสมอครับแล้วผลงานของอูม่งต๊ะก็มีอย่างสม่ำเสมอแบบนั้นจริงๆครับหลายคนน่าจะจดจำผลงานของแกในช่วงแรกๆได้นะครับก็คือการรับบทเป็นแมวขี้เซาโอที่ฮวยจากซีรีส์ชุดชอลิวเฮียงครับพอแกเริ่มมีผลงานการแสดงเริ่มมีงานเริ่มมีเงินเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยในช่วงวัยหนุ่มของมงตาก็เหมือนกับวัยหนุ่มของหลายๆคนครับที่ตัดสินใจเดินทางผิดครับอูม่งต๊ะณวันนั้นเนี่ยแกใช้เงินส่วนใหญ่ที่แกหามาได้จากงานแสดงนะครับไปกับการเล่นการพนันครับเรียกว่าประสบปัญหาดีกว่าและแกก็ประสบปัญหาถึงขั้นว่าเคยเป็นหนี้มากถึง 300,000 เหรียญฮ่องกงครับปัญหาหนี้สินณวันนั้นนะครับมันทับถมแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่เพราะว่ามันทำให้แกไม่สามารถหาเลี้ยงครอบครัวได้เงินที่ได้มาก็ต้องเอาไปจ่ายหนี้ทั้งหมดนะครับงานที่เข้ามาก็ไม่ได้เพียงพอกับหนี้ที่ตัวเองก่อเอาไว้ตรงนั้นนั่นแหละครับที่ทำให้อูม่งต๊ะเองกลุ้มใจมากๆครับแล้วก็ออกปากเลยว่าแหมมันกลุ้มถึงขั้นคิดสั้นเลยนะแล้วคิดว่าถ้าฆ่าตัวตายจากโลกใบนี้ไปซะเนี่ยปัญหาทุกอย่างมันก็อาจจะหมดสิ้นไปได้นะณเวลานั้นอูม่งต๊ะเองไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครครับมีชื่อเดียวครับที่แกนึกขึ้นได้ก็คือเพื่อนนักเรียนการแสดงที่เรียนการแสดงมาจากโรงเรียน tvb ด้วยกันครับนั่นก็คือโจวเหวินฟะนั่นเองครับแกนึกถึงโจวเหวินฟะเพราะว่าใช่ครับแกเป็นเพื่อนรุ่นใกล้เคียงกันเห็นกันมาตั้งแต่ยังไม่ดังทั้งคู่และสิ่งที่แกรับรู้ณตอนนั้นก็คือโจวเหวินฟะโด่งดังเป็นซูเปอร์สตาร์แจ้งเกิดเรียบร้อยแล้ว ต้องมีเงินมากมายแน่นอน ฉะนั้นถ้าเพื่อนจะยืมเงินสัก 300,000 เหรียญเนี่ยน่าจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่โต ถูกต้องครับโจวเหวินฟะมีเงินมีรายได้เยอะจากการรับบทนักแสดงนำเพราะว่าเป็นนักแสดงนำยังไงก็ได้เงินเยอะกว่าตัวประกอบหรือว่านักแสดงสมทบอย่างอูม่งตะอยู่แล้วครับและอย่างที่บอกครับถ้าเป็นนักแสดงนำระดับโจวเหวินฟะแจ้งเกิดในวงการเรียบร้อยแล้วเนี่ย 300,000 เหรียญไม่น่าจะใช่เรื่องใหญ่ครับฉะนั้นอูม่งตะก็เลยตัดสินใจออกปากครับขอยืมเงินโจวเหวินฟะว่าจะเอาไปใช้หนี้ 300,000 เหรียญฮ่องกงตอนนั้นเนี่ยโจวเหวินฟะตอบยังไงรู้ไหมครับโจวเหวินฟะบอกอูม่งตะว่า ฉันไม่ให้แกยืมเด็ดขาด ถ้าแกสร้างปัญหาอะไรเอาไว้ก็ต้องแก้ปัญหานั้นด้วยตัวเอง โอ้โหโดนตอกหน้าแบบนั้นนะครับอูม่งตะเล่าว่าแกเนี่ยโกรธแบบควันออกหูเลยครับเพราะว่าพระเอกอย่างโจวเหวินฟะตอนนั้นก็รวยจะแย่อยู่แล้วเพื่อนเดือดร้อนเนี่ยขอสัก 300,000 มันจะเป็นอะไรไปวะอูม่งตะโกรธถึงขั้นไหนรู้ไหมฮะถึงขั้นที่ว่าแค้นเนี่ยต้องล้างแค้นให้ได้สักวันแล้วหลังจากที่เกิดเหตุไปเรียบร้อยแล้วนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยอูม่งตาให้สัมภาษณ์ว่าความรู้สึกณเวลานั้นของแกเนี่ยแกรู้สึกว่าไอ้ความโกรธที่มีต่อโจวเหวินฟะเนี่ยทำให้แกรู้สึกว่าไอ้โจวเหวินฟะเนี่ยคือคนที่ฉันเกลียดที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยไม่มีน้ำใจกับเพื่อนแบบนี้ได้ยังไงหลังจากเหตุการณ์ณวันนั้นนะครับอูม่งตาก็ได้รับงานสำคัญที่สุดในชีวิตงานหนึ่งครับเมื่อผู้กำกับหนังฮ่องกงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเบนนี่ชางนะครับเรียกตัวแกไปออดิชั่นงานหนังเรื่องใหม่ที่จะมีหลิวเต๋อหัวแสดงนำครับบทที่อูม่งตะไปออดิชั่นเนี่ยเป็นบทที่เรียกว่าเป็นลูกคู่ของพระเอกอย่างหลิวเต๋อหัวครับและภาพยนตร์เรื่องนั้นก็คือ A Moment of Romance หรือว่าผู้หญิงข้าใครอย่าแตะนั่นเองครับบทของอูม่งตะในเรื่องก็คือบทที่มีชื่อว่าแรมโบ้นะฮะเป็นเพื่อนรุ่นพี่แล้วก็เป็นตัวลูกคู่ของหลิวเต๋อหัวที่อยู่เกือบจะตลอดทั้งเรื่องครับการแสดงในเรื่องนั้นเนี่ยความจริงถ้าใครได้ดูเห็นได้ชัดเจนครับว่าโอ้โหฝีมือการแสดงของอูม่งตะณเวลานั้นไม่ธรรมดาครับและมันก็ไม่ธรรมดาในระดับที่ว่าไอ้บทแรมโบ้ในผู้หญิงข้าใครอย่าแตะเนี่ยทำให้อูม่งต๊ะคว้ารางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม Best Supporting Actor จากเวทีฮ่องกงฟิล์มอวอร์ดครั้งที่ 10 ประจำปี 1990 ได้สำเร็จครับแล้วจากการแจ้งเกิดในบทนั้นนะครับของอูม่งต๊ะในผู้หญิงข้าใครอย่าแตะเนี่ยทำให้แกมีงานหลั่งไหลเข้ามามากมายครับแล้วก็กลายเป็นหนึ่งในนักแสดงสมทบฝ่ายชายที่ประสบความสำเร็จมากๆในเกาะฮ่องกงเลยก็ว่าได้ครับแต่ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะเริ่มประสบความสำเร็จแล้วนะครับณคืนวันไอประกาศตุ๊กตาทองฮ่องกงนั่นแหละครับโจเหวินฟะพยายามจะเดินเข้าไปแสดงความยินดีกับอูม่งต๊ะครับแต่รู้อะไรไหมฮะอูม่งต๊ะบอกว่าณเวลานั้นเนี่ยก็ยังโกรธโจเหวินฟะอยู่เลยแกก็เลยทำเป็นแบบเฉยๆไปเพิกเฉยทำเป็นมองไม่เห็นแล้วก็เมินโจเหวินฟะไปไม่ยอมรับการแสดงความยินดีของโจเหวินฟะครับแต่ว่าหลังจากนั้นอูม่งต๊ะมารู้ความจริงครับมารู้ความจริงจากผู้กำกับเบนนี่ชางว่าการที่แกได้ถูกเรียกเบนนี่ชางเรียกแกมาออดิชั่นในหนังเรื่องผู้หญิงข้าใครอย่าแตะเนี่ยเป็นเพราะว่าโจเหวินฟะครับเป็นคนแนะนำเบนนี่ชางว่าเฮ้ยบทนี้เนี่ยที่จะต้องเล่นประกบกับหลิวเต๋อหัวเนี่ย คุณลองเอาอูม่งต๊ะมา casting สิมาออดิชั่นสิผมว่าน่าจะเหมาะนะ นั่นเท่ากับว่าการที่อู๋ม่งต๊ะได้รับงานผู้หญิงข้าใครอย่าแตะซึ่งเป็นงานที่เปลี่ยนชีวิตแล้วก็พลิกชีวิตแกขึ้นมาให้ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าโจวเหวินฟะเป็นคนแนะนำครับโอ้โหทีนี้ยังไงล่ะพออู๋ม่งต๊ะรู้ความจริงนี้เข้าเนี่ยสิ่งแรกที่แวบขึ้นมาในสมองแกก็คือตายละวันนั้นตุ๊กตาทองโจวเหวินฟะจะเดินเข้ามาแสดงความยินดีแล้วแกไปแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อโจวเหวินฟะเนี่ยแกรู้สึกผิดมากๆครับทำให้หลังจากนั้นพอแกได้เจอกับโจวเหวินฟะสิ่งแรกที่แกทำก็คือแกตรงเข้าไปสวมกอดกับโจวเหวินฟะครับและแกก็ร้องไห้ขอโทษโจวเหวินฟะครับโจวเหวินฟะบอกกลับมากับอู๋ม่งต๊ะนะครับโดยสิ่งเนี้ยอู๋ม่งต๊ะเล่าภายหลังนะครับว่าโจวเหวินฟะบอกกับแกว่าที่แกตัดสินใจไม่ให้เงินอู๋ม่งต๊ะยืมไปในวันนั้นเนี่ยเพราะถ้าให้ยืมไปมันก็เหมือนเป็นการไปทำร้ายอู๋ม่งต๊ะในทางอ้อมครับถ้าได้เงินไปอู๋ม่งต๊ะก็คงจะไม่เลิกเล่นการพนันแล้วก็จะไม่พยายามทำอะไรเพื่อตัวเองเหมือนกับที่เขาพยายามทำจนสำเร็จณวันนี้ครับ ฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วผมว่าคงไม่ต้องสรุปแล้วครับว่าเรื่องราวของอู๋ม่งต๊ะณวันนั้นเนี่ยมันสอนให้เรารู้เรื่องอะไรบ้างฟังแค่นี้ผมว่าทุกคนเข้าใจดีครับว่าเจตนาของโจวเหวินฟะนั้นเป็นยังไง นี่แหละครับเรื่องราวของ Film History 101 ในวันนี้นะครับอยากจะฟังเรื่องราวแบบนี้อีกในประเด็นไหนนะครับสามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะทาง Facebook มา Facebook ส่วนตัวผมก็ได้ครับหรือว่าเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของ Viewfinder ก็ได้เช่นเดียวกันครับหรือใครที่ฟังอยู่ใน Podcast นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง SoundCloud นี่สะดวกคอมเมนต์ที่ SoundCloud ได้เลยครับหรือถ้าฟังใน YouTube อยู่ณขณะนี้นะครับคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันครับว่าอยากจะรู้เรื่องของดาราคนไหนประวัติของนักแสดงคนใดหรือว่าผู้กำกับคนใดหรือใครก็ตามครับที่คุณสนใจเรา Viewfinder อาสาไปเก็บข้อมูลเหล่านั้นมาเป็นอาหารสมองทางด้านภาพยนตร์ให้กับทุกคนเองครับและวันนี้หมดเวลาของ Film History 101 แล้วนะครับผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันในคลิปต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ